การจัดการเรื่องโรคในสวนทุเรียน เกษตรกรนิยมใช้สารเคมีซึ่งมีต้นทุนที่สูง และทำลายสุขภาพของชาวสวน แต่ก็ไม่สามารถจัดการโรคได้อย่างเด็ดขาด การใช้สารชีวภัณฑ์ซึ่งเป็นวิธีการแก้ปัญหาด้วยการสร้างสมดุล ใช้ธรรมชาติแก้ธรรมชาติ เป็นอีกทางเลือกที่ปลอดภัยต่อชาวสวน ต้นทุนต่ำและยั่งยืน
จากสถานการณ์ปัจจุบันนะคะโรครากเน่าโคนเน่าค่ะนับเป็นปัญหาสำคัญในทุเรียนนะคะเพราะว่าเชื้อราไฟทอปธอราเชื้อสาเหตุอะค่ะเกิดจากเชื้อราไฟทอปธอรานะคะ ทำให้ ทำลายตั้งแต่รากกิ่งแล้วก็ลำต้นแล้วก็ใบนะคะซึ่งในสถานการณ์ปัจจุบันนี้มีการใช้สารเคมีในการป้องกันกำจัดโรค แต่ว่าไม่สามารถจะป้องกันหรือกำจัดได้อย่างยั่งยืนนะคะจึงต้องใช้สารชีวภัณฑ์ในการป้องกันควบคุมโรค รากเน่าโคนเน่านะคะโดยเชื้อราสารชีวภัณฑ์ตัวนี้ก็คือเชื้อราไตรโคเดอร์มานะคะซึ่งจริงๆแล้วเชื้อราไตรโคเดอร์มาน่ะจะมีอยู่แล้วในธรรมชาตินะคะเพียงแต่ว่า เมื่อเราใช้สารเคมีหรือว่าปุ๋ยเคมีกันไปจำนวนมากบ่อยๆเข้าจุลินทรีย์ในดินก็เกิดการเหมือนกับว่าเลี้ยงหมายถึงว่าเติบโตได้ช้าลงอะค่ะการที่เราใช้ไตรโคเดอร์มาเพื่อเป็นการที่เพิ่มสารเชื่อมตัวจุลินทรีย์ลงไปในดินนะคะ ซึ่งจุลินทรีย์ตัวนี้จะเป็นช่วยในการที่จะ ควบคุมหรือว่าไปกัดกินนะคะเชื้อราไฟทอปธอรานะคะทำให้ต้นพืชเรามีความต้านทานโรคมากขึ้นมีความแข็งแรงมากขึ้นนะคะแล้วอีกข้อดีหนึ่งของเชื้อราไตรโคเดอร์มาก็คือ เชื้อราไตรโคเดอร์มาเนี่ยสามารถไปย่อยสลายจุลินทรีย์ในดินนะคะทำให้เกิดสารฟอสฟอรัสเพิ่มขึ้นมาในดินได้นะคะ แล้วข้อดีอีกข้อหนึ่งก็คือการที่เกษตรกรสามารถทำเชื้อราไตรโคเดอร์มาชนิดสดได้เนี่ย ก็เป็นการลดต้นทุนในการผลิตนะคะแล้วก็ปลอดภัยต่อผู้ใช้แล้วก็ผู้บริโภคค่ะ ก็เกษตรกรนะคะในพื้นที่สามารถนำไตรโคเดอร์มานะคะไปใช้ประโยชน์ได้โดยการ1นะคะฉีดพ่นทางใบนะคะโดยการผสมน้ำและฉีดพ่นนะคะ2ก็คือการทานะคะโดยการทาบริเวณลำต้นที่เป็นแผลนะคะได้ อย่างวิธีที่3นะคะโดยการราดโคนนะคะโดยใช้ไตรโคเดอร์มาชนิดสดอะค่ะราดบริเวณโคนต้นนะคะ วิธีที่4โดยการคลุกนะคะคลุกกับลำแล้วทิ้งไว้1คืนนะคะโรยบริเวณรอบโคนต้นหรือเป็นการรองก้นหลุมในการปลูกต้นทุเรียนก็ได้ค่ะ ค่ะเชื้อราไตรโคเดอร์มานะคะสามารถควบคุมโรคพืชได้อย่างยั่งยืนนะคะและยังสามารถลดต้นทุนการผลิตให้เกษตรกรและก็ผู้บริโภคด้วยนะคะเนื่องจากจริงๆแล้วเชื้อราไตรโคเดอร์มาเนี้ยมีอยู่แล้วในดินนะคะเพียงแต่เราแค่เติมลงไปนะคะให้มีปริมาณมากเพียงพอที่จะป้องกันหรือว่าไปกำจัดเชื้อราไฟทอปธอร่านะคะ ไตรโคเดอร์มานั้นช้าแต่ว่ายั่งยืนนะคะ
ทุเรียนมันเป็นโรคเยอะ เราก็ใช้เคมีนะเราก็บอกว่า เคมีเราก็ใช้ทุกรอบเลยมันก็ไม่หายมันก็ไม่เป็นไม่ดีขึ้นพอดีไปเรียนรู้กับ ไอ้ต้าเขาที่อบต.คือว่าเขามีนโยบายที่ว่ามาทำไตโค ก็เลยลองเอามาใช้ทีแรกก็ ไม่เอาใช้ยากผสมยากก็เกินทำยาก ก็หันไปใช้เคมีเหมือนเดิม หันไปใช้เคมีก็กลับมาก็เป็นอีก ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็หันมาใช้อีกลองผิดลองถูก แต่ณตอนนั้นก็ หลายเรื่องอะเนาะคือว่าเคมีก็แพงอะ ก็เลยหันมาใช้ไปทำไตโคก็สั่งต้าซื้อเอาหัวเชื้อมา เอามาทำก็คือทำด้วยข้าวสุก ก็เลยเอาซื้อข้าวมาทำเองมาหุงเอง ข้าวราคาถูก แล้วก็เอาเชื้อมาก็มาทำ ใช้รอบแรกก็ ครึ่งเดือนยังไม่รู้ผลเลยว่ามันจะเป็นหรือไม่เป็นจะดีหรือไม่ดี แต่ก็ยังใจจดใจจ่ออยู่ก็ พอได้ครึ่งเดือน เราก็หันกลับมาทำอีก เอาไปฉีดอีกพอ ประมาณเดือนหนึ่ง ก็เริ่มแตกใบแตกอะไรดี ก็หันมาใช้15วันฉีด15วันฉีดทีแรกเลยก็เอามาฉีดที่โคนก่อนขั้นแรกเอามาฉีดที่โคน พอฉีดที่โคนพออะไรดูดีขึ้น ก็เลยถามต้าว่ามันฉีดใบได้ไหมต้าบอกได้อ่ะแล้วก็ผสมใช้ฉีดใบอีก ก็เลยณตอนนี้ที่เห็นน่ะ มันก็เริ่มดีขึ้นใบก็ดีขึ้น ก็ลดต้นทุนก็คือเราทำเองใช้เอง ก็ข้าวก็ถูกหัวเชื้อก็ไม่แพงมากแล้วทำได้ ต่อ1ขวดก็ได้ตั้งหลายหลายครั้ง และการใช้ก็ ปลอดภัยไม่ต้องปิดผ้าอะไรเลย สุขภาพร่างกายเราก็ สบายสบายไม่ต้องเครียด
เชื้อราไตรโคเดอร์มาเป็นอีกหนึ่งสารชีวภัณฑ์ที่ช่วยป้องกันและกำจัดปัญหาเรื่องโรคในสวนทุเรียนได้ และช่วยสร้างสมดุลให้กับระบบจุลินทรีย์ในดิน และยังสามารถช่วยลดต้นทุนเรื่องการจัดการศัตรูพืชในสวนทุเรียนลงได้ นอกจากเชื้อราไตรโคเดอร์มาแล้ว ยังมีสารชีวภัณฑ์อื่น เช่น บิวเวอเรีย เมตาไรเซียม ซึ่งสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช ได้วิจัยและพัฒนาแล้วว่าสามารถช่วยป้องกันและทำลายแมลงศัตรูพืช เช่นเพลี้ยแป้งและหนอนได้ เป็นอีกทางเลือกสำหรับเกษตรกรชาวสวนทุเรียน แม้ว่าการใช้ชีวภัณฑ์จะให้ผลช้ากว่าการใช้สารเคมี แต่ผลลัพธ์ที่ได้ คือการเพิ่มความปลอดภัยให้แก่เกษตรกรและผู้บริโภค เป็นการทำเกษตรกรรมยุคใหม่ที่แก้ปัญหาได้อย่างยั่งยืน